สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับฝนนะคะในช่องจีลา Channel
It's you and me on this beautiful day.
วันนี้นะคะกลับมาเจอกับสีผมสีใหม่สีนี้เลยจิดิงจิดิงบอกเลยว่าวิดีโอนี้มีความแบบ easy easy มากๆนะคะคือเราจะมาฟอกโคนผมกันเองแบบ ง่ายๆอุปกรณ์ไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะนะคะเห็นโคนผมสว่างขนาดนี้บอกเลยว่าฝนฟอกผมไปแค่2รอบเองนะคะทุกคนและอีกอย่างคือ developer ที่ใช้ในวิดีโอนี้ใช้แค่ 3% เท่านั้นค่ะไปดูสีผมก่อนทำของฝนกันเลยดีกว่าค่ะสีผมก่อนทำนะคะผมที่ fade จากการใช้แชมพูม่วงนะคะของนี้ก็โอะเหมือนกันทุกคนก่อนที่จะ fade จะเป็นสีอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนพอฝนน่ะไม่ได้ใช้แชมพูม่วงอ่ะมันก็จะ fade ได้สีอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับโคนผมของฝนก็จะยาวออกมาประมาณนี้เลยค่ะทุกคนเราไปดูวิธีการฟอกผมของเราดีกว่าค่ะฝนจะลงน้องตัวนี้นะคะ NIGAO Hair Treatment นะคะทุกคนเพื่อรองพื้นผมกันนะคะเพื่อไม่ให้ผมเราแห้งเสียนั่นเองนะคะตัวนี้นะคะเขามีเขียนบอกข้างๆไว้เลยนะคะว่าสำหรับรองพื้นตัวนี้นะคะใส่ก่อนทำสีผมดัดยืดโดยไม่ต้องล้างออกนะคะทุกคนบีบออกมาจุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่เนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อครีมอะไรประมาณนี้กลิ่นน้องเขาจะมีความแบบหอมอ่อนๆนะคะทุกคนลงไปเลยนะคะไม่ต้องกลัวเปลืองนะคะดีกว่าแบบผมแล้วพัง ฝนจะเน้นตรงปลายผมนิดนึงนะคะเพราะว่าผมฝนมีความแอบแห้งนะคะไม่ได้ดูแลเส้นผมเลย
When you came to me, oh, I knew it's you, yeah.
ทรีทเมนต์นะคะเรียบร้อยทั่วหัวเสร็จแล้วนะคะฝนก็จะทิ้งน้องไว้แบบนี้นะแล้วฝนก็จะมาผสมครีมฟอกผมต่อนะคะอันนี้นะคะฝนเลือกใช้เป็นตัวนี้เลยจึ๊ดเป็น NIGAO Bleaching Cream Max Light Deluxe นะคะทุกคน packaging ก็จะเป็นหน้าตาอะไรประมาณนี้เลยนี่เป็นความกล่องสีดำแล้วก็สีทอง rose gold นะคะแพ็กเกจมีความแบบสีสวยดูแพงมากนะคะสำหรับตัวนี้ Developer ที่ฝนใช้ที่ 3% นะคะสำหรับคนที่ผมไม่ได้แห้งเสียอะไรก็ใช้ขยับขึ้นมาประมาณแบบ 6% ได้นะคะยังไงก็ลองปรึกษาได้นะคะทางเพจของนิกาโอเนี่ยเขาให้คำปรึกษาดีมากทุกคนเขาตอบทุกคำถามนะคะดูแลดีมากบอกเลย พอแกะออกมานะคะตัวครีมฟอกนะคะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนี่จึ๊งเป็นสีทองทอง rose gold แบบนี้นะคะนี่สำหรับตัว packaging ตัวนี้เนี่ยจะมีความแบบพลาสติกนะคะไม่ได้เหมือนตัว packaging ตัวก่อนนะเขาจะมีความแบบบีบแล้วบีบเลยอะ่ะคือแบบย่นแล้วก็คือย่นเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปนะคะตัวนี้นะคะไม่ต้องใช้ตัวเจาะนะสามารถแกะฟอยล์ตรงนี้นะคะได้เลยนะคะเอ้ยคือดีงามฝนเกลียดมากการนั่งเจาะแล้วก็บีบ มีความแบบบีบง่ายเด้อครีมฟอกก็มีความแบบออกได้แบบโอ้ง่ายได้ทุกคนไม่ได้แบบยุ่งยาก packaging ตัวใหม่ดีเวอ ผสมไปประมาณ2ชุดก่อนนะคะเนี่ยเห็นป่าว่าเวลามันบีบอะทุกคนบีบก็คือแบบออกหมดเลยฝนชอบแพคเกจจิ้งแบบนี้ดี
ตะโกนเลยว่า
ส่วน developer นะคะก็จะใช้2ขวดนี้ 3% นะคะจริงอันนี้คือเนื้อครีมที่ได้นะคะฝนรู้สึกว่าจำไม่ผิดนะคะเนื้อครีมฟอกเนี่ยฝนคิดว่าตัวนี้จะมีความเหลวกว่าตัวก่อนเนาะตัวก่อนอาจจะมีความแบบเป็นสีขาวแล้วก็มีความแบบเป็นเม็ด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 อะไรอย่างเงี้ยมีความข้นกว่านิดนึงนะแต่ตัวเนี้ยจะมีความแบบเหลวกว่าแล้วก็ตัว developer นะคะตัวนี้จะเป็นเนื้อครีมสีขาวอะไรประมาณนี้เลยทุกคนเป็นแบบขาวนมอะทุกคนสีขาวโยเกิร์ตถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะเสร็จแล้วฝนก็จะมาคนน้องเขาให้เข้ากันนะคะนี่ อันนี้อุปกรณ์ใหม่ค่ะ
It's you, yeah, boy, the one who showed me now and forever.
ได้เนื้อครีมอะไรแบบนี้เลยฝนรู้สึกว่าตัวเนื้อครีมของเขาเนี่ยจะมีความแบบออกเป็นสีแบบชมพูชมพูนิดๆอะแต่ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะแต่ถ้าแบบดูตาเปล่ามันจะมีความแบบเป็นสีชมพูนิดๆนะคะเสร็จแล้วฝนก็จะแบ่งผมออกเป็น2ฝั่งนะคะเป็นการฟอกโคนผมแบบง่ายๆเลยรัดผมไว้ข้างนี้ชึบ แล้วก็เราจะมาทำฝั่งนี้ก่อนนะคะฝนจะเริ่มจากข้างบนนะสิ่งที่ต้องมีเลยก็คือแปรงนะคะแล้วก็ฝนนะจะเลือกใช้แปรงแบบใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็มีปลายแหลมๆนะคะปาดไปแบบนี้เลยนะคะทุกคนนี่ปาดลงไปแบบนี้จึ๊บ ก็ดูแนวผมของเรานะคะ แล้วฝนก็จะปาดฝั่งนี้ไว้ไปเลย นะคะ สีมันจะได้เท่าๆกันเนาะ เสร็จแล้วฝนก็จะใช้ปลายแหลมแบบนี้สอดเข้าไปในเส้นผมของเราจึ๊บแบบนี้แล้วก็ดึงออกมา แล้วฝนก็จะมาปาดฝั่งนี้เพิ่มแบบนี้นะคะ นี่แล้วฝนก็จะปาดฝั่งนี้ ถามว่าฝนไม่แบบนวดผมเหรอเดี๋ยวเราค่อยกลับมานวดนะคะตรงข้อต่อเนาะเพราะว่าฝนไม่อยากให้ครีมฟอกผมโดนข้อต่อเยอะนะ ตอนนี้ฝนก็ลงครีมฟอกผมเสร็จเรียบร้อยนะคะฝนจะทิ้งไว้ประมาณแบบ35นาทีนะคะแล้วฝนจะไปล้างออกฝนจะเวลาได้ประมาณแบบ20นาทีนะคะอันนี้ก็คือฝนลงโคนใช่ปะแล้วก็ครีมฟอกมันเหลือเยอะมากฝนก็เลยแบบเอามาแก้ตรงที่แบบช่วงเนี้ยที่มันด่างๆค่ะจะทิ้งไว้อีกประมาณแบบ15นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวฝนจะไปล้างออกค่ะขออัปเดตหน่อยได้ไหม ครีมฟอกมันมีความแบบเงาเงาอะไรยังไงก็ไม่รู้อะฮะ งงเด้ออะไร ฟอกโคนผมรอบที่2ค่ะฝนอะจะมาลงตัวนี้เหมือนเดิมนะคะเป็นตัวรองพื้นก่อนที่จะฟอกโคนผมนะคะคือบอกเลยว่าอีตัวรองพื้นตัวเนี้ยทุกคนมันช่วยได้มากเลยฝนแบบรู้สึกว่าผมฝนมันแบบมีความนุ่มกว่าที่ฝนสระผมปกติอีกทุกคน ลงไปให้ชุ่มเหมือนเดิมนะคะนี่ ครั้งแรกฝนลงฝั่งขวานะคะ แล้วก็ครั้งที่2นะคะฝนจะลงฝั่งซ้ายก่อนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ลงโคนไปฝั่งซ้ายแล้วก็ลงฝั่งขวาไปด้วยเลยนะคะ แค่ข้างบนนะ
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along?
สรุปรอบที่2นะคะฝนทิ้งไว้ประมาณแบบ40 นาทีได้นะคะ รอบที่2ฝนก็เลยลงครีมฟอกผมตรงโคนก่อนนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 25 นาทีนะคะ เสร็จแล้วฝนก็มาลงส่วนที่เหลือนะคะ ตั้งแต่แบบตรงเนี้ยแล้วก็ไปถึงตรงปลายผมฝนเลย ฝนไม่คิดว่าผมฝนจะไหวทุกคน ตัวที่ฝนอยากแนะนำก็คือตัวนี้นะคะ น้องทรีทเมนต์ตัวนี้แนะนำว่าต้องใช้ก็คือมันแบบใช้ดีมาก ความรู้สึกส่วนตัวนะคือต้องใช้ทุกคนมันมีความดี10 10 10 มาก ก่อนหน้านี้ฝนเคยฟอกผมให้เป็ดไปในวิดีโอ ของนุ้งโรเซ่นะคะก็คือไม่ได้ใช้กับผมตัวเอง แต่รู้สึกว่ามันลื่นแต่พอใช้กับผมตัวเองเนี่ยตอนไปล้างมาเนี่ยผมฝนมีความลื่นแล้วก็มีความแบบ เฮ้ยผมยังไหวเหรอตรงปลายผมที่โดนครีมฟอกไปรอบล่าสุดวันนี้ครีมฟอกผมของนิกาโอะครีมของเขาจะมีความหนึบหนึบไม่ได้เหลวจนเกินไปนะคะอธิบายไม่ถูกอะเวลาฝนลงครีมฟอกลงไปแบบบนเส้นผมนะคะ มันมีความแบบตึบมันมีความแบบติดหนึบไปกับผมอะกลิ่นของเขาเนี่ยไม่ได้มีกลิ่นฉุนอะไรไม่แสบตาไม่แสบจมูกเลยสักนิดนะคะทุกคนข้อควรระวังในวิดีโอนี้ก็คือสำหรับคนผมแห้งผมเสียผมเป็นวุ้นระวังตรงรอยเชื่อมทุกคนสำหรับเส้นผมที่ออกใหม่กับผมที่เคยฟอกแล้วก็มันเสียมันเป็นวุ้นเนี่ยระวังรอยเชื่อมมันอาจจะทำให้ผมเราขาดได้นะคะสีผมที่ได้นะคะก็จะเป็นสีอะไรประมาณนี้เลยให้ดูใกล้ๆเห็นปะว่าผมมันมีความแบบลื่นๆแล้วก็มีความเงานะคะสีผมที่ได้มีความสว่างนะคะเกือบเท่าแบบตรงอื่นแล้วทุกคนยังไงใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างนะคะถ้าเกิดว่าฝนมีเวลาฝนก็จะมาตอบคอมเมนต์ให้นะคะว่าใครแบบมีความเร่งด่วนก็คือหลังไมค์ไปที่ IG ฝนนะคะหรือว่า Facebook Fanpage ก็ได้นะคะนี่ฝนขึ้นให้ข้างๆนี้นะอ่ะเจอกันในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย